ไปเฉพาะกิจอยู่แล้ว
ครับผมในที่สุดเนี่ย
ไปเฉพาะกิจ
คัทระพระยักษ์เนี่ย ก็ได้อนุญาตให้พระพุทธองค์เนี่ยเข้าพักได้
อืม
แต่ก็ขอให้ตนเนี่ยไปแจ้งให้อารวกายักษ์เนี่ยทราบเสียก่อน คือไปแจ้งให้ลูกพี่ทราบก่อน นะ
อืม
แล้ว คัทระพระยักษ์เนี่ย ก็ออกจากวิมานมุ่งตรงไป ป่าหิมพานต์เพื่อที่จะแจ้งให้อารวกายักษ์เนี่ยซึ่งกำลังประชุมอยู่ที่สมาคมยักษ์ได้ทราบครับ
ครับ
โอ้ยักษ์นี่ต้องไปประชุมกันนะ
เขาเป็นสมาคมที่เขาเรียกกัน
ฮะ
อย่างเทวดาก็จะมี สุธรรมา
ครับ
สุธรรมสภา
ครับผมขณะนั้นเนี่ยประตูวิมานของอารวกายักษ์เนี่ยก็เปิดออกเอง พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จเข้าไปประทับนั่ง เปล่งรัศมีเป็นสีทองอยู่บนบัลลังก์ทิพย์ ของอาฬวกะยักษ์เลยครับคือในบนที่นั่งเขาเลยครับ
อยู่บัลลังก์ของยักษ์อ่ะ
<laughs> พวกนางสนมของอาฬวกายักษ์เนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปก็มีความยินดีครับพากันถวายบังคมแล้วก็
อืมดีใจ
มานั่งฟังธรรมกัน
อืมชอบใจ
ครับ ทางด้านคัทรพระยักษ์ครับ เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์แล้วก็นำความไปแจ้งกับอาฬวกะยักษ์
อืม
ให้ทราบ
อืม
อาฬวกะยักษ์ก็นิ่งเอาไว้ไม่ได้แสดงอาการ เพราะว่า อาการอะไรนะ เพราะว่าอายครับกลัวว่ายักษ์อื่นเนี่ยจะรู้ว่ามีสมณะเข้าไปอยู่ที่ของตนเอง
อืม
อาย เอาถ้ามีสมณะเข้าไปอยู่ที่พักนี่
สมณานัญจทัศนัง
น่าอายอะไรครับเนี่ย
ก็อายว่าอายคนดีเขาไปอยู่ได้ยังไง <laughs> ตรงนั้นเป็นที่ของคนไม่ดีคนดีเข้าไปอยู่ได้ยังไง
เออ อ๋ ออาย
อาย
ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดกับนางสนมยักษ์อยู่นั้นน่ะ ก็มียักษ์อีกสองตนครับคือ สาตาคลิยะ คิรยักษ์แล้วก็ เหวตะยักษ์ อ่านยากเหมือนกันนะ พร้อมด้วยบริวารเนี่ยพากันเหาะไปประชุมอยู่ที่ป่าหิมพานต์
ครับ
แต่เมื่อมาถึงวิมานของอาฬวกยักษ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเหาะผ่านไปได้ครับ พอทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่เนี่ยจึงพากันแวะลงมาเฝ้าฟังธรรมซะก่อน
เคารพก่อน
นะก่อนที่จะเดินทางต่อไป แต่เมื่อถึงสมาคมยักษ์แล้วเนี่ย สาตาคิระยักษ์แล้วก็ เหมวตะยักษ์เนี่ย จึงได้แจ้งให้อาฬวกยักษ์ทราบว่าพระพุทธองค์เนี่ยประทับอยู่ที่วิมานของเขา แล้วก็ได้แนะนำให้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์
ครับ
ยักษ์อื่นนี่เขามีสัมมาทิฏฐินะ เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่เนี่ยเขาไม่บินผ่านไม่บินข้ามนะ
เขา รู้อยู่ไงเขารู้อยู่ มันมีอยู่สุดตรง
ฮะ
อยู่ต้นเดียวนี่แหละ สุดยอด
เป็นมิจฉาทิฏฐินะ
ครับสุดๆอ่ะ
เมื่อได้ทราบเช่นนั้นแล้วเนี่ยอาฬวกยักษ์ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ
อืม
แม้
ไปนั่ง
สาตาคิระยักษ์แล้วก็
ไปนั่งบนบัลลังก์เก้าอี้ตำแหน่งซะด้วย
ครับเหมวตะยักษ์เนี่ยจะอธิบายว่าพระบรมศาสดาคือพระโพธิสัตว์ที่จุติจากดุสิตสวรรค์มาตรัสรู้เพื่อที่จะสั่งสอนสรรพสัตว์ อันเทวดาทั้งหลายก็รู้ดีแต่ว่าอาฬวกยักษ์เนี่ย ก็ไม่ยอมเชื่อฟังเลยครับ
อืม
ไม่ฟังลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายนี่ครับเหยียบพื้นศิลาเอาเท้าขวานี่เหยียบยอดเขาไกรลาศครับส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังก้องไปทั่วชมพูทวีป
อืม เสียงกัมปนาท
<laughs> ทีนี้อิทธิฤทธิ์ของอาฬวกยักษ์นั้นเนี่ยแม้เสียงร้องประกาศจะดังก้องไปทั่วชมพูทวีปไปนับเป็น เสียงหนึ่งในบรรดาเสียงดังพิเศษ4อย่างที่ได้ยินกันทั่ว ชมพูทวีปเสียง4อย่างคืออะไรบ้างครับอาจารย์หมี
มันมีเสียงพวกนี่นะครับ เสียงของ พรหมก็ดีเทวดาก็มี
ครับ
หรือช่วงของ
คือ อย่างนี้ฮะประมวล ง่ายๆก็คือว่าเสียงปุณกะยักษ์ส่งเสียงชัยโยในคราวที่ชนะพนันกับพระเจ้าธนัญชัยครับ
อืม
นะโกรพยะนะพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะที่
แพ้พนัน
ครับ แล้วครั้งที่สองอย่างที่สองคือท้าวสักกะ ร้องประกาศขู่ที่จะกินพุทธบริษัทผู้ใจบาปครับไม่ถือศีลถือธรรม
ครับ
ครั้งปลายพุทธกาลของพระเจ้ากัสสปะพุทธเจ้าครับ
อืม
แล้วอย่างที่สามคือเสียงของพระเจ้า กุสราชร้องประกาศพระนามของพระองค์ในคราวที่พระองค์เนี่ยทรงพาพระนางปภาวดีเนี่ยเสด็จขึ้นช้างออกจากพระนคร เมื่อ นครกุสาวดีถูกกษัตริย์ ทั้งเจ็ดเนี่ยปิดล้อม
อืม
อันนี้ เป็นครั้งที่สามที่เสียงแบบนี้นะครั้งที่สี่ก็คือเสียงของอาฬวกยักษ์ในครั้งนี้นี่เอง
ที่จะดังพิเศษ
ฮะแบบเนี้ยดังไปทั่วชมพูทวีป
อืม
นะ
สุดรองสุดเสียงครับ
แล้วอาฬวกยักษ์เนี่ยก็บันดาลลมพายุใหญ่ครับให้พัดตรงเข้า ทำลายพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสีย ทำอะไรไม่ได้ อาฬวกยักษ์เนี่ยก็บันดาลหาฝนใหญ่นะครับให้ตกลงมาแล้วก็ใช้ น้ำเนี่ยท่วมพระพุทธเจ้าให้ตาย
อืม
แต่แม้ว่าฝนจะตกรุนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นช่องเป็นช่องครับแต่ฝนนั้นก็ไม่อาจที่จะเปียกจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้
อืม จะท่วมยังไงก็เขาเหาะได้ <laughs> คิดยังไง
ทีนี้อาฬวกยักษ์เนี่ยบันดาลฝน
เหาะหนีก็จะท่วมเลย
แผ่นหินครับทีนี้บันดาลฝนแผ่นหินให้ตกลงมา
อืม
ยอดภูเขาใหญ่ๆเนี่ยพ่นควันลุกโพลงเลยครับ
อืม
ลงมาทางอากาศครับแต่พอถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย
หมด
ฝนหินก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปในทันทีเลย
บูชาพระบาทพระองค์
ไม่ ครับ อาฬวกยักษ์ทำฝนเครื่องประหารฝนถ่านเพลิงฝน อะไร เท่ารึงเป็นยังไงเนี่ย ฝนเท่ารึง ฝนทราย ฝนตกลงมา แต่ว่าฝนเหล่านั้นเนี่ยก็กลายเป็นของหอม อันเป็นทิพย์มาบูชาพระพุทธองค์ไปจนหมดสิ้นเลย
ประกายไฟ
ครับ
ประกายแห่งไฟ
อาฬวกยักษ์นั้นเนี่ย เมื่อไม่อาจที่จะทำอันตรายพระพุทธเจ้าได้ ด้วยการบันดาลฝนต่างๆเนี่ย จึงพาพลยักษ์ แล้วก็ภูตเข้าไปหา แต่ภูตเหล่านั้นก็ไม่อาจเข้าใกล้พระพุทธเจ้าได้ครับ อ๋อพวกภูตที่ว่าภูตผีอะไรเนี่ยเป็นลูกน้อง
ภูตา สิทโธภูโตจคันทโพ
ครับ
เทวดา แปดตระกูล
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ดุจดังแมลงวันครับไม่อาจที่จะตอมเหล็กที่ลุกแดงได้ฉะนั้น โอ้โหชัดเจนเลย <laughs> เข้าใกล้พระพุทธเจ้าไม่ได้เลยนะ
แมงวันมาตอมไปทุกอย่างยกเว้นเหล็กแดง
ครับ
ขาใหม่ขาใหม่
ทีนี้ผ่านไปครึ่งคืนครับอาจารย์ อาฬวกยักษ์เนี่ยคิดว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่ ร้ายแรงที่สุดเลยครับของตนเองเนี่ยก็คือว่า
ไม่ตาย
ฮะ ทศาวุธ ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงดุจวชิราวุธของพระอินทร์เลยครับ คทาวุธของท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ ในยนาวุธของพระยายมราช ร้ายแรงพอๆกันเลยครับ
ชราวุธก็คือสายฟ้า
ครับ
ฟาด ฟาดออกมานี่คือขวางไม่ได้แหลกอย่างเดียว
และคทาวุธ ของท้าวเวสสุวรรณ
คทาวุธนะครับ
ฮะ แล้วก็ นยนาวุธ
มันเป็นดาบมันก็เห็นมันคทาเนี่ยก็จับนะครับเด็กเรียนคทา
อ๋อแบบนั้นที่โยนนะ
ครับ
ที่เวียง
กรีคทาจากสังเสกุมารนะ
ตะละแลกแตกตึงแตกตึงอะนะ
คล้ายๆกัน
<laughs> อยู่ข้างหน้านะ
แต่มันสัตว์ได้มีฤทธิ์
อ๋อ อันนี้เป็นสัญลักษณ์มา
ครับ ก็มาจากสวรรค์
ทีนี้ ทศาวุธเนี่ยมีลักษณะเป็นผืนผ้าครับหากว่าโยนขึ้นไปในอากาศเนี่ยก็จะทำให้ฝนแล้งถึง12ปีเลย ถ้าทิ้งลงผืนแผ่นดินเนี่ย ต้นไม้ต่างๆก็จะไหม้
ตาย เรียบกรอบนะ
นะ ทำลาย
ครับ
ลงไป นะ ถึง12ปี ถ้าหากว่าทิ้งลงมหาสมุทรเนี่ยน้ำก็จะแห้งขอดเลยครับ
ครับพอวชิรปาณิของ พระอินทร์นะครับ